มาเบิ่งพี่น้อง ว่าห่อหมกปลาแก้วมันสิสุกจั่งใด หอมแล้วเด้อค่ะ ให้พี่น้องเบิ่ง มา พี่น้อง กับข้าวอีสาน สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายหลอดสิพาพี่น้องมาเลือกปลาแก้ว ปลาแก้วซื้อมาค่ะ ถุงนี้ 2 กิโลเด้ค่ะ 2 กิโล บ้านข้อยเนาะ จะตกอยู่ที่โลละ 40 บาทค่ะ ปลาแก้วตัวใสๆ หมกแซ่บค่ะ สิมาเลือกเอาพอแต่ได้หมกจักหน่อย จักสองหมกหน่อยๆ เหลือหั้นสิเอาไปซาวหมักรสดี ตากไว้ทอดกินกับส้มตำเนาะพี่น้อง บ้านใกล้เขื่อนก็กินแต่ปลาล่ะค่ะ เพราะว่าเราก็กินจนชินเนาะพี่น้องเนาะ กินอย่างอื่นก็กินอยู่ แต่ว่าปลานี่เราก็แซ่บค่ะ โดนๆ ก็ซื้อมากินเทื่อนึง บ่ค่อยได้ซื้อดู๋ค่ะปลาแก้ว โดนๆ คิดอยากก็ไปสั่งนำเพิ่นเนาะ เพิ่นหาค่ะ ได้หลายเติบอยู่เด้พี่น้อง ทอดกินได้ อู้ ได้ตั้งหลายเลย ตัวใหญ่ๆ งามๆ เลยค่ะ ปลาขับของก็มีอยู่เด้ค่ะ นี่หันบ่หลาย ส่วนมากจะหลายแต่ปลา นี่คือเราจะเลือกแมงจั่งซี้ ยายหลอดจะเลือกแมงจั่งซี้ออก เพราะว่าเพิ่นกินบ่ได้เนาะค่ะเนาะ ก็จะเลือกเอา จักหน่อย พอหมกพอได้จ้ำ ใส่หมกใส่ใบผักบัว ใส่หอมสีพี่น้อง ข้าวเหนียวคุยหอมๆ เหลือหั้นก็สิตากค่ะ เอาไปตาก ซาวใส่รสดี ใส่น้ำตาลหยอดจักหน่อย เอาไปตากแดดไว้ ตากแห้งๆ กรอบๆ แล้วเอามาทอด ฟูๆ ตัวใหญ่เพิ่น สุดใหญ่แล้วเด้ค่ะนี่ ปลาแก้ว บางท่านก็สิเคยกิน บางท่านก็สิบ่เคยกินเนาะ หมกใส่ใบผักหอมค่ะ ถ้าผู้เพิ่นมักนี่ เอ้ย เอา หาเลือกเอาพี่น้องหาเลือกเอาแต่ปลาแก้วปลากระป๋องว่าจะตาก ปลากระป๋องนี่เวลาตากมาแล้วก็ กรอบก็แซ่บอยู่เด้ค่ะ แซ่บอยู่เห็นบ่มันแกมมาเลยค่ะ เราก็ต้องเลือกออก เอาส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เอาหลายกินบ่เบิดเนาะส่ำนี้ล่ะเอาจักห่อได้จักสองหมกเดี๋ยวสิไปหั่นผักหอมล้างผักหอมก่อน นี่ก็พี่น้อง ไปแก้วที่ ยายหลอดล้างทำความสะอาดแล้วเรียบร้อย ประมาณสองหมกพี่น้องเฮ็ดหลายกินบ่เบิดเนาะ เดี๋ยวยายหลอดสิพาปรุง เครื่องของเพิ่น ตะไคร้หอมตะไคร้หอมแดง กระเทียมพริก โขลกเข้ากันพี่น้องโขลกแตกๆปลาเพิ่น จะคาวแล้วค่ะเราก็ต้องใส่รสจัดๆแหน่จักหน่อยเนาะ รสดีใส่นำจั่งสิหอมๆ แป้งนัวพี่น้องใส่ลงไป น้ำปลาบ่หลายปานใดเพราะว่าใส่รสดีหลายแล้วเนาะ ขาดบ่ได้ก็น้ำปลาร้านี่ล่ะพี่น้อง คนเลยค่ะ นี่คือผักหอม ผักหอมที่เตรียม คนเข้ากัน เดี๋ยวจะรอสิไปตัดเอาใบตองก่อนพี่น้องตัดใบตองมาห่อโอ้เพราะว่ามันสิเฮ็ดสองหมกมันบ่สองหมกแล้วนี่พี่น้อง บ่มันสิได้เป็นสี่หมกบ่ เนี่ยมันคือจั่งน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะ คนให้เข้ากัน ว่าสิเฮ็ดน้อยๆแขนๆมันบ่แขนตัวนี้พี่น้องบ่มันเฮ็ดเทื่อเดียวมันสิได้กินหมดมื้อพุ่นบ่ เข้ากันนั่นล่ะ ผักหอมผักหอมก็มีใบแมงลัก มีใบแมงลักมี หอมสอยพี่น้อง แต่มีขี้ปลอมใส่กันดีคือกันเนาะตัวนี้บ่ได้ใส่แต่ขี้สอย ฮะ มักไว้นี่ก่อนพี่น้องเดี๋ยวข้อยสิไป ตัดใบตองก่อนมาลนไฟเนาะ มันสิได้สี่หมกบ่พี่น้อง สิเบิดบ่สามหมก ตักก็ตักง่าย ว่าสิเฮ็ดจักสามหมกมันสิเบิดบ่ ไปผิงไฟหอมๆ นะคะ ชิมเบิ่งก่อนพี่น้อง ข้าวเหนียวร้อนๆพี่น้องมาคุย ชิมเบิ่ง
คนทั่วโลกเดือดร้อนนะ มันหลอกไปทั่วโลกเลยจริงๆนะคะ ในช่วงค่ำที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมมีภาพให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะคะ คนเขมรแตกตื่นค่ะ เพราะอะไร
นัวคักพี่น้อง
เนี่ยค่ะไปเจอโดรนสอดแนมของไทยถูกทหารเขมรยิงตกในพื้นที่เมืองปอยเปตเขาก็เลยคาดเดากันว่าเอ๊ะมันโดรนอะไรอะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
ไปค่ะพี่น้อง ไปกินข้าวนำกัน
ว่าน่าจะเป็นของกองทัพบกไทย
ข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆกับหมกปลาแก้ว ใส่ผักชีซอย ใส่ใบผักบัว เก็บแล้วพี่น้อง ไปค่ะ กินข้าวนำกัน